เป็นความรู้สึกที่ต้องปรับจิตปรับใจก่อนที่จะทำคลิปนี้นะคะ เหตุอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ที่สื่อต่างประเทศเขาก็บอกเลยนะคะ ว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ดูไม่มีทรงที่สุดในการเล่นสำหรับฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลก็เราก็คุยในมุมมองของแบบความเป็นจริงที่มากางดูแหละว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าวันเวลามันผ่านผ่านไปอะค่ะ ไม่มีใครใหญ่เกินสโมสรหรอก นักเตะมาแล้วก็ไปเอ่อบอร์ดบริหารบางทีมาแล้วก็ไปกุนซือมาแล้วก็ไป แต่ว่าคนที่จะอยู่แล้วก็ซึมซับความทรงจำนี้ไปด้วยกัน ไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะแย่มันก็คือแฟนบอลอย่างพวกเราที่จะกอดคอผ่านเวลานี้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนใน part ของยุ้ยเนาะเราก็คงเป็นแบบนี้แหละ หากท่านต้องการอรรถรสหากท่านต้องการใส่อารมณ์ หรือใครก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ความรู้สึกเป็น feel แบบกระแทกอารมณ์ไปด้วยกัน ก็ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ท่านต้องการ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับแฟนบอลท่านอื่นๆ ทีมอื่นๆ ก็ต้องขอบคุณที่แบบเออบางทีมาคอมเมนต์ที่ค่อนข้างแบบน่ารักมากถ้าเกิดเทียบกับพื้นที่ต่างๆเนาะเพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าการมาติดตามยุ้ยเนี่ยยุ้ยเป็นคนที่มี nature ประมาณไหน แล้วก็หลายท่านก็มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ หลายท่านที่บางทีอาจจะเห็น feed เนาะหรือว่าเออมาเห็นลอยๆในการขึ้นแล้วก็ไม่ได้ฟังคลิปจนจบหรือแม้กระทั่งไม่ได้กดติดตามมาคอมเมนต์ในเชิงลักษณะที่ไม่สร้างสรรค์อืมยุ้ยว่าบางทีจุดยืนเราอาจจะไม่ตรงกันเนาะคือบางทีเนี่ยยุ้ยกดไปก็บางคนแบบมีบางคนเอายุ้ยไปแขวนเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยสะใจจังเลยทำให้คนนี้เขารู้สึกแบบเออเขาแค่นี้พูดแค่นี้ก็รับไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆยุ้ยพูดตรงๆนะคะยุ้ยอยากรักษาบรรยากาศโดยรวมเพราะว่ายุ้ยแคร์คนที่อยู่ด้วยกันกับยุ้ยมากกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปบวกอะไรกับใครก็ให้เขาได้ได้ไปสู่ในพื้นที่อื่นที่น่าจะตอบโจทย์เขามากกว่าละกันไม่ต้องไล่ยุ้ยไปคุมทีมไหนนะคะเราก็เอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากสื่อในในมุมต่างๆแล้วยุ้ยรู้สึกว่าการพูดคุยการวิเคราะห์หรือการมองเห็นว่าปัญหามันมันคืออะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถแสดงออกได้อย่างมีเสรีภาพถือว่าคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจร่วมกันแล้วไม่มีคำหนึ่งที่ยุ้ยเคยพูดอยู่เสมอนะคะว่าวันที่ทีมชนะวันนั้นมันจะไม่ถูกพูดถึงหรอกว่ามีปัญหาวันที่แพ้เนี่ยมันก็จะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นเต็มไปหมดและยุ้ยว่าถ้าเกิดว่าแฟนบอลข้างนอกสนามเรายังคงหูตีกันเองฉ่ำขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเลยว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันจะแย่มากขนาดไหนนะคงไม่ได้ไปแบบซ้ำเติมอะไรยังไงใครเป็นพิเศษหรอกค่ะแต่อันเนี้ยรวมจากทั้งหมดแล้วโดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันความเซ็งที่แบบเอ้ยต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งเลือดกรุ๊ปบีก็มาไปดูกันหน่อยค่ะเกมนี้ลิเวอร์พูลแพ้เบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อสองเนี่ยมันไม่ได้เป็นความพ่ายแพ้ธรรมดามันคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ว่าทีมกำลังมีปัญหาลึกกว่าที่คาดค่ะความพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลเปิดมาห้าเกมแรกชนะรวดเลยสี่เกมหลังมาปุ๊บโอ้โหเหมือนเอาคืนทุกอย่างเลยค่ะแล้วยุ้ยบอกไปเมื่อวานว่าเออเนี่ยขอสองที่ถูกฝั่งสองถูกฝั่งจริงแก ทำได้ สอง ประตู แต่ที่เหลือเบรนท์ฟอร์ดเขาทำได้มากกว่า เขาทำได้ สาม ประตู นี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ห้า ปีเลย แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยฟอร์มตกชั่วคราวนะ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงระบบที่กำลังเริ่มสั่นคลอนจริง ๆ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดมันไม่ได้เป็นเรื่องผลการแข่งขันค่ะ มันคือเรื่องของวิธีที่ทีมแพ้ เพราะว่าลิเวอร์พูลแพ้ในแบบซ้ำๆเดิมๆ เหมือนภาพมันแบบเดจาวูขึ้นมาซ้ำๆถูกเจาะด้วยแท็กติกเดิมๆ แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ค่ะ ว่าคู่แข่งจะมาเล่นแบบไหนก่อนลงสนาม และยังหาคำตอบไม่ได้ทั้งๆที่รู้ว่าคู่แข่งจะมาเล่นแบบไหนตั้งแต่ก่อนลงสนาม เพราะยังไงเขาต้องมีการวิเคราะห์เกมหลังบ้านกันอยู่แล้ว เราเห็นเมื่อคืนนี้ว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่จำเป็นต้องต่อบอลสวยหรือว่าครองเกมเหนือกว่าเลยค่ะ พวกเขาแค่ทำสิ่งง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพมากๆ บอลยาวหลังฟูลแบ็กบอลโยนไปที่พื้นที่ตัวบอลแล้วเก็บบอลสอง เล่นลูกตั้งเตะเล็งจุดอ่อนไปเลย ดึงเซนเตอร์ให้เสียตำแหน่งแล้วสวนกลับ และสิ่งที่stun ไปเลยตั้งแต่เริ่มเกมมาเราเสียประตูอีกแล้ว ตั้งแต่ต้นเกมนาทีที่ ห้า จากลูกทุ่มไกลค่ะ แล้วในบรรดาเกมที่เราต้องตามหลังเนี่ยทั้งหมดเลยจาก ห้า เกม มีเกมเดียวที่เรารอดนะคะ คือเกมที่เรากลับมาเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ด้วยสกอร์ถล่มทลาย แล้วไม่ว่าแฟนบอลทีมไหนจะมองยังไงอ่ะยุ้ยว่าจุดร่วมกันที่ยุ้ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะคะ แฟนบอลทีมอื่นก็สามารถคุยกันได้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันคือเหมือนเป็น pattern ความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ไปเลยอ่ะเรื่องที่คนเถียงกันมากที่สุด ระบบรั่วหรือฟอร์มตกค่ะ คือเกมนี้ยุ้ยว่ารู้สึกว่าระบบมันทำงานไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ยังไม่เข้าที่ แล้วก็หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องในระบบนี้ว่าก็รู้อยู่แล้วว่าไม่เสถียรทำไมอาร์เนอร์ถึงยังตัดสินใจจะเล่นเกมในแท็กติกนี้อยู่แดนกลางไม่มีตัวคุมพื้นที่หรือว่าอ่านเกม เวียร์ตซ์ ถูกดึงต่ำจนเกมรุกไม่มีตัวจ่ายคมๆในพื้นที่สุดท้าย pressing ไม่เป็นทีมค่ะ ไล่แต่ไม่ตัดเส้นเกมคู่แข่งฟูลแบ็กดันสูงแต่ไม่มีตัวช่วยซ้อนรับนั่นทำให้โดนเจาะหลังตลอด แนวรับเสีย shape บ่อยทำให้ถูกสวนกลับทุกนัด สร้างโอกาสได้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายไร้คุณภาพค่ะ สิ่งที่ยุ้ย stun กว่าคือการให้สัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตหลังเกมก็คือ เรารู้ว่าปัญหาตัวเองเจอลูกโยนยาวและทีมรับลึกยังแก้ไม่ได้ ทั้งที่ซ้อมมาแล้วตลอดทั้งสัปดาห์ คือเกมเนี้ยบอกก่อนนะว่าตัวเลขหนึ่งที่ที่มันดีขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องสถิติในการ cross ball ค่ะ cross ball ที่โอเคสื่อวิจารณ์หลายคนมองเห็นว่ามันดูเหมือนเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ มันดีขึ้นในเกมนี้ค่ะ cross ball ได้มากกว่าเบรนท์ฟอร์ดค่ะ ครองบอลได้มากกว่าเบรนท์ฟอร์ดค่ะ แต่ที่เหลือก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ คือซ้อมหรือไม่ซ้อมอ่ะยุ้ยว่ามันไม่ไม่ได้ต้องคุยตรงนั้นแล้วอ่ะมันคือเขาซ้อมกันอยู่แล้ว มันคือเรื่องระบบและมันสะท้อนถึง character ของทีมในเวลานี้มันดูเหมือนยังไม่พร้อมสำหรับฟุตบอลที่จะต้องเคี่ยวๆแล้วเล่นให้ละเอียดมากกว่านี้ แล้วตอนนี้สิ่งที่มันน่ากังวลคือลิเวอร์พูลวันนี้ค่ะ เรามีคุณภาพในเชิงผู้เล่นรายบุคคลที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่การผสมผสานแล้วทำให้กลายเป็นทีมที่ลงตัวมันยังไม่เกิดขึ้น ยุ้ยอะไลฟ์ไปนะคะแล้วก็ คุยไปกับทุกคนว่ายุ้ยคิดถึงลิเวอร์พูลสมัยก่อนจัง ผู้เล่นหลายคนที่มาด้วยความไม่คาดหวังเลยตั้งแต่ day one แต่สุดท้ายเขากลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักได้ ถ้าเกิดพูดถึงรายชื่ออย่างที่ยุ้ยนึกออกนะ โอเค เราไม่คุยถึงอลิซงเบเกอร์กับเฟอร์จิลฟานไดเนาะตัวเลขมหาศาลมันมาพร้อมกับความคาดหวังอยู่แล้ว ถ้าเกิดในยุคของเจอร์เกนคล็อปอย่างเงี้ยแอนดรูโรเบิร์ตสันซื้อมาจากฮัลซิตี้แปดล้านปอนด์เล่นงงงเงินเงินในวันแรกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกวิจารณ์เยอะอยู่เลยว่าเล่นเกมรับไม่เป็นเลย แต่เราก็เห็นว่าเทรนต์เองก็มีความพยายามในการพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นแบบ Scouser in our team ได้อย่างเต็มภาคภูมิก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลือกไปอยู่เรอัลมาดริดแดนกลางโซโบสไลเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่วันแรกโอเคค่าตัวมาก็พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าโซโบก็ทำให้เห็นว่าโอเควันนี้เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้มากที่สุด หรือถ้าเกิดพูดถึงในยุคก่อนๆโจเอลมาติฟฟาบินโยนะคะนี่เราก็ไม่ได้คาดหวังเอาไว้เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ทำผลงานได้ดีมากๆ หรือแม้กระทั่งอย่างจีนี่ไวนัลดุมและโรเบโตฟิมิโนซาดิโอมาเน่หรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาลาเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับพวกเขาไว้เลยค่ะ แต่เขามาทำประสิทธิภาพให้กับทีมได้มากกว่าที่คิดก็เลยบอกกับทุกคนไปเนาะในไลฟ์ตอนนั้นว่าคิดถึงลิเวอร์พูลวันนั้นเหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่นี่ไม่ดีนะเรามีวัตถุดิบที่ดีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมีปัญหาอะไรมามันจะถูกพูดถึงได้เร็วมากกว่า รู้สึกว่าแบบพอมันมากับการลงทุนมหาศาลเนาะมันก็จะเป็นตัวเลขที่สื่อไปทำข่าวได้ง่าย เป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้เป็นปัจจัยเชิงประจักษ์ที่พูดคุยกันได้มากขึ้น แล้วตอนเนี้ยค่ะ สิ่งที่มันน่ากังวลหนักกว่าเดิมเลยยุว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ระบบเกมรับสรวนมากขึ้น คืออย่างลูกจุดโทษอ่ะนี่ยุพูดตรงๆนะในมุมยุ้ยอะจุดโทษเนี่ยยุ้ยเข้าใจคือฟานไดช้าไปจริงๆ อันนี้มุมนี้ยุ้ยไม่ได้มีข้อกังขาอะไร แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ้ย มายิงประตูได้ทั้งที่ช่วงทดเจ็บอะมันหมดไปแล้วแต่กรรมการก็ยังคงไม่เป่า แน่จริงอะก็ยิงประตูตีเสมอให้ได้สิ อันนี้ยุ้ยพูดแบบบ้านๆเลยนะคะ ในฐานะที่พูดเหมือนแบบกับทีมอื่นอะเพราะว่ายุ้ยอะไม่เคยพูดว่าทีมอื่นซื้อกรรมการ เพราะว่ายุ้ยความรู้สึกยุ้ยอะถ้าถ้าทีมอื่นหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลเนี่ยเรา จ่ายเงินซื้อกรรมการได้เราคงจ่ายเงินซื้อกรรมการให้เราชนะค่ะเราคงไม่เอาเงินไปซื้อผู้เล่นหรือไปเสริมทีมอะไรต่างๆนึกออกไหมถ้าเกิดเรานึกถึงเชิงใจเขาใจเราอะประโยคเหล่านี้มันก็ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นแต่ว่าเราทำไม่ได้จริงๆค่ะประตูของโมซาลาห์เนี่ยโอเคซาลาห์ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้วนะคะแต่มันเป็นประตูที่ไม่ได้น่าประทับใจอะไรเพราะว่ามันมาจากแต่นี้ชมหัวจิตหัวใจเขานะคือเหมือนกับว่ายิงไปก่อนทำไปก่อนเผื่อมันจะได้เออแล้วมันแล้วมันก็ได้จริงๆมันยังให้เห็นเรื่องหัวจิตหัวใจในการต่อสู้ที่แบบยังไม่ยอมแพ้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่วิมองเห็นต่างจากสื่อและยุยังไม่ค่อยเห็นสื่อที่จะพูดถึงก็คือพี่ใหญ่ในแต่ละขุมกำลังของเราปีนี้อ่อนกำลังลงไปทั้งหมดอลิซงเบเกอร์ปีนี้ประสบปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บการมีพ่อหมีอยู่เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการสั่งการในพื้นที่ด้วยทำให้เกมรับเนี่ยเล่นกันได้อย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นทำงานร่วมกันกับพี่บิ๊กเวิร์ชวันนี้พออลิซงเจ็บเนี่ยมามาดาชวิลลี่เองก็ต้องยอมรับว่าเขาโดนบททดสอบเร็วเกินไปในการที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในเวทีในลีกสูงสุดนึกออกไหมคือแผนอาร์เนอร์คือค่อยๆใช้เราทุกคนก็คงคิดเหมือนกันแต่สถานการณ์ไม่รู้จะสนับสนุนวีรบุรุษหรือเป็นการรับน้องก็ไม่รู้มามาดาชวิลลี่ก็เลยต้องลงสนามไปแล้วทำให้หน้าที่ของเฟอร์จิลฟานไดมันหนักกว่าเดิมแล้วก็ในวัยนี้เนาะสาม สิบสี่ สามสิบห้า แล้วนะฟานไดจะให้เฉียบคมทุกจังหวะเหมือนตอนที่พีคที่สุดก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้แผงกองกลางค่ะกองกลางเองเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงพี่ใหญ่ในแดนกลางวันนี้ก็ต้องพูดถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถึงแม้ว่าจะมาในตลาดซื้อขายนักเตะรอบเดียวกันซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับเลยแม็กกาคือตัวเลือกที่ใจถึงพึ่งได้แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นค่ะพอเหมือนทุกคนน่ะกำลังต่างคนต่างเล่นแล้วแก้ปัญหากับตัวเองอยู่มันเลยไม่สามารถที่จะประสานกันต่อไปได้ไหนจะทำความเข้าใจกับแท็กติกไหนจะสู้อยู่กับตัวเองนะคะแล้วแม็กกาซีซั่นนี้ก็คือยวบลงไปอย่างเห็นได้ชัดที่ใหญ่ในเกมรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะยุ้ยย้ำอยู่เสมอตั้งแต่เปิดมาเนาะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบคนที่มาใหม่นะแกคนที่เขาอยู่เขาก็ต้องปรับเหมือนกันก็ต้องใช้คำว่าฟอร์มตกเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าพี่ใหญ่ในทุกแผงอ่ะคือไปกันพร้อมกันเลยแล้วน้องใหม่ที่มาก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้หรือเข้าใจทุกอย่างได้ตัวโซโบกับโจนส์เองเนี่ยแล้วโจนก็มาเจ็บไปอีกมันก็ไม่สามารถที่จะแบกทั้งทีมได้ในเมื่อฟุตบอลมันเล่นกันเป็นทีมแล้วหนึ่งสิ่งที่ต้องน่ากังวลหนักกว่านั้นคือปัญหาการบาดเจ็บค่ะอลิซงเบเกอร์เชอร์มี่ฟิมปง อเล็กซานเดอร์ อีซัก ไรอัน กาเฟนแบช เคอร์ติส โจน เราเจ็บกันน้อยๆ เท่าที่ยุ้ยนับแบบอ่ะโจนี่เลวนี่อีก หก คนแล้วนะคะ ที่เรามีปัญหาอาการบาดเจ็บไป แล้วตอนนี้ระบบยังไม่มาเลย ระบบยังไม่มา เท่ากับว่าปรับอะไรก็ยังไม่ได้ แล้วผู้เล่นก็เจ็บอีก โอ้โห หลายคนบอกคุ้นๆนะคุณยุ้ย ใช่คุ้นๆเลย เหมือนซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ มันจะกลายเป็นซีซั่นที่อย่าหวังถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์นะ สถานการณ์ตอนนี้เราต้องเราต้องตั้งหลักเกมของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็ปัญหาเนี่ยโอเคจะคล้ายๆกับลูปที่หลายทีมเจออย่างอาร์เซนอลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อมีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น คือเดิมทีเนี่ยต่อให้มีแท็กติกที่แข็งแรงอะค่ะแต่ผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บเยอะอะมันก็แย่มากพออยู่แล้วค่ะ มันมันส่งผลแน่นอนอย่างที่เราไม่ต้องจินตนาการถึง แล้ววันนี้ระบบก็ยังไม่มา ผู้เล่นก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บ สิ่งที่อาร์เนอร์ทำได้อย่างหนึ่งเลยคือการที่เขาจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จากที่จะสร้างทีมตอนนี้สร้างไม่ได้ค่ะ ต้องซ่อมก่อนค่ะ และสัญญาณตัวเลขไม่อยากพูดถึง แต่ก็ต้องพูดถึงค่ะทุกคนวันหนึ่งพอเราแก่เฒ่าเนาะก็หวังว่าเออระบบอะไรต่างๆเหล่านี้เราคงจะนั่งกลับมานั่งพูดคุยกันเรื่องนี้แหละลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แพ้ในลีกปีนี้เท่ากับฤดูกาลก่อนแล้ว เพราะว่าซีซั่นก่อนเราแพ้เพียง สี่ เกม ซีซั่นนี้ก็คือเปิดมา เก้า เกม เราแพ้ไปแล้ว สี่ เกมครบเรียบร้อยแล้ว เสียอย่างน้อย สอง ประตูใน เก้า เกมลีกหลังสุด และเสีย สิบสี่ ประตูจาก เก้า เกมแรกค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยกว่าจะเสียถึง สิบสี่ ประตูต้องรอถึงนัดที่ สิบหกเป็นแชมป์เก่าทีมที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ที่แพ้ สี่ นัดติด เลขสี่เยอะจังเลย เอาไปเล่นดีไหมเนี่ย แล้วแมนยูเขาชนะเนี่ย สี่สองเลยนะไบรตันเนี่ย เออ หรือเลขสี่จะนำโชคกับเรา ถ้าทีมเราผลงานไม่ดี เราควรจะเอาเอาตัวเลขไปต่อยอดดีไหม อืมเอากลับมาตรงนี้ก่อน สื่อต่างประเทศเขาบอกเลยนะคะว่า มันคือความไม่สมดุลของทีมที่วันนี้คู่แข่งทีมอื่นเขาจับได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาให้แก้เยอะไปหมดเลยค่ะ หยุดเลือดก่อน ลดความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น หาสมดุลในแต่ละส่วน แล้ว part ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือในแดนกลาง แล้วก็ต้องเล่นให้เป็นทีม เล่นเป็นทีมก่อนนะ สวยอะไรยังไงค่อยว่าต้องมีคนพาทีมกลับสู่เกมเวลาถูกกดดันค่ะ เขาบอกว่าเกมนี้ภาวะความเป็นผู้นำในสนามหายไปแล้วเราจะเห็นได้จากการให้สัมภาษณ์พี่บิ๊กบชว่าอยากให้คนที่แบบร่วมเฉลิมฉลองกับชัยชนะของเรากับความเป็นแชมป์ของเราในซีซั่นก่อน ร่วมกันอยู่เคียงข้างทีมด้วยค่ะ ไม่ต้องไล่ยุ้ยให้ไปคุมทีมเองนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ายุ้ยดูไม่ปกป้องทีมเลย เราไม่ได้มีคำปลอบใจสวยๆอะไร แล้วก็คงไม่หลอกตัวเองแหละว่ามันเป็นช่วงที่แบบแย่ธรรมดา คือ สี่ เกมอะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทีมเราแย่กว่านี้อีก แต่สำหรับลิเวอร์พูลอะค่ะ มุมของยุ้ยนะ นี่ไม่ได้เป็นลิเวอร์พูลที่ที่เรารู้จัก อืม อันนี้อันนี้มุมส่วนตัวยุ้ยมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลกว่าอีกค่ะ เรื่องที่น่ากังวลกับความพ่ายแพ้คือสมดุลทีม ผู้เล่นบาดเจ็บ หัวจิตหัวใจ เพราะฉะนั้นไม่รู้นะใครว่ายังไง ยุ้ยเป็นแฟนบอลที่เรามองเห็นปัญหาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ใน part ของยุ้ยคงไม่ได้ไล่ให้ใครออกหรืออะไรยังไงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น part ของคนที่เขามีอำนาจหรือเขามีส่วนที่เขาสามารถจัดการได้ค่ะ และยังคง support เสมอในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง ไม่ว่าทีมจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องบอกให้เปลี่ยนทีมเชียร์ เพราะถ้าเกิดยุ้ยถามกลับไปหลายท่านก็คงรู้แก่ใจดีว่าท่านจะเปลี่ยนทีมเชียร์หรือเปล่า ถูกไหมเราบ่นได้เราคุยได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ขัดแย้งกันเอง เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้บัตรคิวหันไป โอ้โห ยาวเหยียดมากๆ กลางสัปดาห์คาราบาวคัพเจอคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์นี้ในพรีเมียร์ลีกนะคะ เจอกับอาร์เซนวิลล่า วิลล่าก็เคยเป็นฝันร้ายของเราเนาะ เราเคยแพ้เขามา สอง ประตูต่อเจ็ดนอกจากนั้นเรายังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นในแอนฟิลด์ต่อเนื่องเจอกับเรอัลมาดริดแล้วปิดท้ายก็คือการไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้ที่ปีนี้พวกเขาสมดุลเริ่มกลับมาแล้วค่ะ เอาล่ะชวนทุกคนคุยกันอย่างสร้างสรรค์ เรามาร่วมกันปรับทุกข์ เรามาร่วมกันปลอบกันนึกออกไหม แต่เราจะไม่ซ้ำเติมกันละกัน เพราะสุดท้ายเราก็ต่างมีใจรักในสิ่งเดียวกันนะคะ